สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูหมูอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้ครูหมูจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง อาชีพในฝัน เด็กๆรู้จักคำว่าอาชีพหรือเปล่าคะ อาชีพมีหลายอาชีพมากเลยนะ อาชีพก็คือ การทำงานนั่นเองค่ะ แต่ละคนทำงานแตกต่างกันใช่ไหมคะ อย่างคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆก็มีอาชีพที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า วันนี้ครูหมูมีอาชีพอะไรมานำเสนอให้เด็กๆดูบ้าง และแต่ละอาชีพมีหน้าที่อะไรกันบ้างค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วตามครูหมูมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อาชีพที่1เลยนะคะ อาชีพนี้คืออาชีพอะไรนะ เด็กๆดูด้านนี้นะคะ เครื่องมือที่ใช้ก็จะมีกระดานดำ ชอล์กเขียนกระดาน สมุด หรือหนังสือ เด็กๆทายสิคะว่าอาชีพนี้คืออาชีพอะไรเอ่ย คือคุณครูนั่นเองค่ะ เหมือนครูหมูเลย คุณครูทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ สอนหนังสือให้ความรู้เด็กๆใช่ไหมคะ แล้วคุณครูทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อยู่ที่โรงเรียนนั่นเอง ต่อมาอาชีพที่2นะคะ เด็กๆมาร่วมกันทายนะคะว่าคืออาชีพอะไร อาชีพอะไรนะที่มีเครื่องมือที่ใช้คือ ปืน กุญแจมือ และก็นกหวีด อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ที่เขาใส่ก็คือ หมวกแบบนี้นั่นเอง คืออาชีพอะไรคะเด็กๆ คุณตำรวจถูกต้องแล้วค่ะ ตำรวจทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ สถานีตำรวจนั่นเอง แล้วตำรวจมีหน้าที่อะไรคะ จับโจรผู้ร้ายใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อมาอาชีพที่3 อาชีพอะไรเอ่ยที่มีปืน มีปืนอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ตำรวจแล้วนะคะ อาชีพนี้มีรถถังคันใหญ่ๆอยู่ด้วย เริ่มทายถูกหรือยังคะเด็กๆ ถ้ายังไม่ถูกครูหมูใบ้อีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาจะใส่หมวกแบบนี้ด้วย คืออาชีพอะไรคะ ทหารค่ะ ทหารทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ทำงานอยู่ในค่ายทหารหรือกรมทหารนั่นเองนะคะ และทหารก็มีหน้าที่คอยปกป้องประเทศชาติให้มีความสงบสุขค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่าต้องคอยดูแลรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี หูฟังแพทย์ เข็มฉีดยา หรืออุปกรณ์ผ่าตัด อาชีพนี้คืออาชีพอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คือคุณหมอนั่นเอง คุณหมอทำงานอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาล และคุณหมอมีหน้าที่อะไรนะ รักษาคนไข้ให้หายป่วยค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ ก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเช่นเดียวกันค่ะ แต่ไม่ใช่คุณหมอแล้วนะคะเด็กๆ อาชีพนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะคล้ายๆกับคุณหมอเลยค่ะ ก็คือเข็มฉีดยา ปรอทวัดไข้ อุปกรณ์ทำแผล และที่สำคัญอาชีพนี้มีหมวกด้วยค่ะ หมวกสีขาวแบบนี้คืออาชีพอะไรคะ พยาบาลถูกต้องค่ะ พยาบาลก็จะมีหน้าที่คอยช่วยเหลือคุณหมอ รักษาผู้ป่วยให้หายป่วยเช่นเดียวกันค่ะ อาชีพต่อไปนะคะเด็กๆดูสิคะอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ มีอะไรบ้างเอ่ย ถังดับเพลิง สายยางฉีดน้ำ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ชุดดับเพลิง อาชีพนี้เด็กๆทายถูกไหมคะว่าคืออาชีพอะไร อาชีพนักดับเพลิงนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่านักดับเพลิงจะทำงานอยู่ที่ไหน สถานีดับเพลิงนั่นเองค่ะ แต่เมื่อมีเหตุเพลิงไหม้นะคะ นักดับเพลิงก็จะนำเอารถดับเพลิงออกไปดับเพลิงตามจุดเกิดเหตุต่างๆค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเคี้ยวสำหรับเกี่ยวข้าว จอบสำหรับขุดดิน และมีหมวกแบบนี้ใส่ด้วยค่ะ คืออาชีพอะไรคะเด็กๆ ชาวนานั่นเอง ชาวนาทำงานอยู่ที่ไหนคะ ในนาถูกต้องค่ะ และชาวนามีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ ปลูกข้าวและเก็บเกี่ยวข้าวที่เรารับประทานกันทุกๆวันนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่อาชีพต่อไปกันเลยค่ะ อาชีพนี้เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย อาชีพอะไรนะที่มีเครื่องมือที่ใช้เป็นกระทะ หม้อ ตะหลิว เตาแก๊ส และมีหมวกแบบนี้ใส่ด้วย คืออาชีพอะไรคะเด็กๆ พ่อครัวแม่ครัวค่ะ พ่อครัวและแม่ครัวเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนนะ เด็กๆลองทายดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ในชุมชนของเราก็ยังมีอาชีพอีกเยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่น ช่างซ่อมสิ่งของต่างๆ เมื่อเด็กๆมีสิ่งของที่พังหรือเสียหายเราก็สามารถเอาไปหาช่างซ่อมได้นะคะ อาชีพต่อไปก็คือบุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ก็จะคอยส่งของต่างๆมาถึงบ้านของเรานะคะ และก็มีช่างตัดผม ช่างตัดผมมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆ ตัดผมของเราให้สวยๆหล่อๆนั่นเองค่ะ และยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในตลาด ให้เราได้เลือกซื้อสิ่งของต่างๆนะคะ และก็มีนักร้อง นักร้องมีหน้าที่ทำอะไรเอ่ย ร้องเพลงให้เราฟังนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีชาวประมง ชาวประมงมีหน้าที่หาสัตว์น้ำต่างๆมาขายให้กับพ่อค้าแม่ค้านั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ อาชีพในประเทศของเราในชุมชนของเรา มีหลากหลายมากๆเลย เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วหลายอาชีพมากๆเลย ทีนี้ครูหมูอยากทราบแล้วค่ะว่า เด็กๆอยากทำอาชีพอะไร และเพราะอะไรเด็กๆถึงอยากทำอาชีพนี้ เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิป ส่งคำตอบกลับมาให้ครูหมูดูได้ทาง LINE และ Facebook ของโรงเรียนนะคะ วันนี้ครูหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเด็กๆจะได้เรียนรู้ เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร และจะพบกับคุณครูท่านใดต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ